สวัสดีครับนะนะ วันนี้เรามาทำคลิปที่ดอนแจงเหมือนเดิม มากันนะนง มีเพิ่มมาอีกหนึ่ง <laughs> ครับเดี๋ยวไปดูสภาพหมายกัน นี่ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ลงไม่ได้เยอะ ลงได้แค่คนละสามคัน ทำไม นี่ นี่นะนงครับนะนง วันนี้เรามาตามล่าอะไรอีก <laughs> จะเจออะไรยังไม่รู้ใช่ไหม โอเคครับ ตามสภาพครับ วันนี้ลมแรง
แรงไป
ลมแรงมากเลยครับ
น่าซื้อว่าวมาเล่น
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอดูผลงานหนึ่งครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้นานาได้รับชมไหม วันนี้มีเมนูพิเศษตอนกลางวัน หากินยากมากครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ท่านชมได้ชมกัน โอเคครับ รอลุ้นกันเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยห้าเลย ต้นกระดิ่งบรรลัยเลย อ่าเรื่องไง ติดเบ็ดเยอะ อ่าเรื่องติดเบ็ด
แต้มแรกครับแต้มแรก
จะต้อนแมงบรรลัยเลย
ต้นกระดิ่งดังเนี่ย
แต้มแรกของดอนแจงครับนะนะเอาเก็บไว้ก่อนหมานหมานหมาน ติดหญ้าหลุดไปเลย มาแล้วครับนะนะปลาทูเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้อง เอ้ย สวยๆเลย ไงอยู่ไหม อยู่ ดีมาแล้วเว้ยเฮ้ย กระมังมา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 เอากล้องเลย เอ้
เป็นบางครับ
กระมังตัวสวย
ตัวแรก ครึ่งวัน
ครึ่งวัน คนละหนึ่งมัง
ไม่มาใหม่
<laughs> เรือเรืออยู่อยู่อีกหนึ่ง อยู่เลย
โยนทิ้งลงน้ำไป
เอาไปเลย วัดเลยโจ้ ไง
ไม่ได้
กี้ยังดึงอยู่เลย
ตึงตึง คิดไว้แน่ต้องต่อวะ เรียกข้ามฟังนี้ก็เจอน้อย
ย้ายใหม่ครับนะนะ ไม่ไหว <laughs> เงียบกริบ เดี๋ยวไปดูหมายที่สองครับว่าเราจะมีตัวไหม เลย โอเคครับนะนะถึงหมายที่สองแล้ว มาดูว่าจะมีผลงานไหมแต่ปลาขึ้นดีนะพี่น้องนะ
ขึ้นดีขึ้นดี
ปลาขึ้นใช้ได้เลย แต่มันจะกินหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอลุ้นกัน
ของวันนี้ต้องวัดกัน ดวงจะดีหรือเปล่า
ดวงดีก็ คือได้ มันดึงไม่ไม่ยากวัดเลย
ฮะ
ดึงไม่ยากวัดเลย
ดึงไม่ work เลยไง
ไอ้ห้างแดงนะมั้ง
ฮะ
ไอ้ห้างแดงนะมั้ง
เออแกไม่รู้ว่าเพื่อมันเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ย่อยมันคงไม่เชื่ออยู่อย่างนี้หรอกมัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นงประเดิมก่อนแล้วโอ้โหรุ่นขึ้นครับนะ ขึ้นสวยๆดิ เออแกแกเอาขึ้นมาให้ดูตัวก่อน
เฮ้ยตัวดี ดีตัวดีอ้าว
<laughs> ลูด เดี๋ยวเดี๋ยวของผมกินครับ
นี่
ตัวดีตัวดี
ก็ดี หญิงก็เล่น
บ้าหรือเปล่า
เบาแว่ง
เออ
อะไร
ตัวดี
เจ๊ก็มา
ไม่เหรอ เฮ้ย อะไรกัน
ไม่อยู่เหมือนกัน
เออ อ๋อ
แต่ว่าเกี่ยวน้ำปังไม่ได้
เออ
เออ
มา สุดรอสุดรอว่าไงลูดถ้าอย่างเงี้ยไอ้ไม้
เฮ้ยใหญ่
หุยหุยตัวย่อยนี่มา
ดึงไว้เยอะไว้เยอะไว้
หุย
เปิดเบรกไว้ดิ ปิดแล้ว เอากิ่งไม้แล้ว
ค่อยค่อยค่อย หุยหุย
มาแล้วมาแล้วแล้วเออ
ไม่ลูด
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยโอ้ยน้ำมาเลยแล้วตักตักวิ่ง
ย่อย เฮ้ยตัววิ่ง
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมาเยอะไปก่อนดึงไว้
เยอะไว้เยอะไว้
เยอะไว้ยกไว้ยกยกไปเออยกไปกัน มา
เอ้า อุ้ย
เยอะมาเยอะมาตายเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยจระเม็ดเนี่ยวะ
ไม่เหมือนปลาจระเม็ดว่ะ
จระเม็ด เดี๋ยว
ติดไอ้นั่น
เดี๋ยวเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ติดหญ้า
นี่ จระเม็ด
จระเม็ดเลยดิ
ไอ้แจ็คเอากิ่งไม้เกี่ยวดิ
เอาอะไรเกี่ยวได้อะ
เฮ้ยไอ้นั่นวะ
ลงไปหน่อยไม้ลงไป
ลงไปตักลงไปตักทอข้าลงไป ลงไปดึงต้องลงลงลงไปดึงหญ้าเดี๋ยว
ต้องดึงหญ้าขึ้น ลงไปเนี่ยลงไปตรงนั้นแหละ โอ้ยโอ้ยตัวสวยครับ
ดึงหญ้าดึงหญ้าเดี๋ยวรุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงหญ้าอีกต้นนั้นนะขึ้นมา
ดึงหญ้ามาก่อนเกี่ยวหญ้ามาก่อนเออเกี่ยวหญ้ามาเออ
นั่นแหละ
เกี่ยวหญ้ามาเกี่ยวหญ้ามา
เออหลุดแล้วหลุดแล้ว
ยังยังยัง
อีกหน่อย ดึงดึงหญ้ามาสิจับต้นหญ้าดึง นั่นน่ะ ลงไปหน่อยดิ
จับต้นหญ้ามาจะดึงเอ็นนะ
มาแล้วครับ
ช้อนเลยช้อนเลย
ช้อนดิ
ช้อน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 เลยช้อนหัวเออ เออ
เออดึงหญ้ามา
เขาอย่าง เขาเปล่า ไอ้เหี้ย
ดึงหญ้า
ช้อนไม่เข้านะมึง
โอ้ย บอกแล้วปลาบ้าๆมันกิน กินคนบ้า
สดเลยอ่ะไอ้เหี้ย้แม่งเฮ้ย
เฮ ย มาแล้วจ้า มา
แลมแลมแลมเฮ้ยจระเม็ดด้วยอ่ะ
เออ ไม้ไม้ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาก่อนดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออ
ดี รอแน่
รอเลยยกยกยกเอาฟางมาแก้ฟางมา
เฮ้ยเอายกปลาดิจับปลายก
นี่เอาดิ
ปลามันรูดแล้วเอาเบ็ดขาด
ข้าตัว
ขาด
นั่นตะกออ๋อตะกออยู่ข้างบนเนี่ย
เออเบ็ดขาดพอดี
ไอ้เหี้ยกาดเดี๋ยว
กัดดิ
กัดนิ้วคาดนะ
เอาชูชูหน่อยชูหน่อย
เดี๋ยว
นี่
นี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย่ถ่าย อ้าวโอเค
ไอ้ไม้ล่อเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มาอีกแล้วโอ้สุดยอดครับตัวนี้น่าจะ โลกว่า
โล
ยอดยอดยอด
แจ๋วไงพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้เกิดเลยไม้คน
เรา เราจบเลย
จบจบ แพ้เด็กใหม่ครับแพ้เด็กใหม่
แพ้เด็กใหม่ครับวันนี้ โอ้ย โอเคลุยต่อเลยครับมีลุ้นอย่างนี้มีลุ้น
อยู่แล้วยอดแล้ว ยอดแล้วดึงแล้ววัดเลย ว้าว อะไรวะ
ย้อนนะตึงเนี่ย
เออ วัดแรงชาติ หรือไง
ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรกันแน่ โชว์หน่อยดิเฮ้ย
ทอดอย่างเงี้ยไม่อยู่กู
ไม่รู้จะพูดอะไร
สะพิดไปแล้วเฮ้ย
ยากเหรอ แล้ว ไม่มา
เบาเลย
แย่ง
เป็นไอเปอร์ไอป้องจริงเลย
บอบอไปแล้ว มันตอดนานเลยอีกคันนี้
ล่าง ล่าง เนี่ยมันพันจะเยื่อแตกเลย
ปลาเล็กมันมาลักตอดหมด อยู่ไหม
น้องเบ็ดกับน้องต้อง
อยู่ป่ะ
นี่นี่นั่นนะ ชักเบ็ดนั่นนะขนาดนี้
อยู่เท่มาขนาดนั้น <laughs> มาแล้วครับนะนะ ปลาทู เปิดกล้องไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> ตัวสวยเลยครับสองตัว วัดไม่ฟาววัดไม่ฟาวค่อยยังชั่วหน่อย วัดความมาไล่ล็อบจัด
ขึ้นจบจบ
ไม่รู้ได้ไงมันก็วัดดู
เออวัดดูมันก็รู้เลยอยู่ไม่อยู่ อยู่ไหม เป็นไงตัว โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออมาโชว์หน่อย นี่งาม เออ เขางามเขาล่อกัน เรานั่งกันเงียบกริบ <laughs> อะไรวะ อ๋อคันเบ็ดไปโดน
ไม่ถูก
มา ว่าแล้วมันน่าน่าจะเป็นปลากิน แผ่มาเลย
ตา ตาหนามันยังแรง
<laughs> หางแดง ใช้อะไรลูกตา
ไปตากิน
<laughs>
ใหญ่เลย
ปลาที่นี่มันแปลกๆเลย
แก้มังตามัง
เออ
กินไม่เป๊ะ ไม่ยอมมึงเนี่ย
นักกูจะไปไม่ทันกันแล้วว่ะ เออ นี่กูจะอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย เอาไงดีวะมึงอยู่จังหวัดอยู่เลยเนี่ย
อยู่
อืม มึงมึงมึงกลับกรุงเทพฮะ
อ้าวรูดไปเลย
เบ็ดใหญ่
เออเดี๋ยวกูน่ากูจะไม่ทันว่ะเออแล้วไงเดี๋ยวกูโทรคุยกับมึงก็ได้แล้วงั้นนะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวกูไปคุยรายละเอียดกับเบิ้มก่อนเพราะว่าไอไอกูไองานอันนี้กูยังโค้งที่
โค้งแล้วล่ะ
โค้งแล้ว
เนี่ยใกล้มุ่นเลยนะให้โค้งรูปยาบเลย
กิน ไอโก้
อยู่ เย้ โมโหจัด
ก็กลัวมานะ เออมา
อยู่ไหม
เงือกหลุด อยู่
ไม่อยู่
อยู่
อยู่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 
เฮ้ย
เงือกไม่หลุดกระบุนนะ
โอ้
เออ
ดึงขนาดนั้นนะน่ะ
ตัวไม่ใหญ่
อยู่
เออ โกก
จะหลุดตรงนั้น
ตัวน้ำ
ดี
โคตร
โกบตัวแรกของวันนี้ครับผม
<laughs> เป็นไงพี่น้องสภาพวันนี้
แย่ ไม่ work เลย
<laughs>
เอาไม่เอาไม่
เอาไม่ เราไม่เคยกลัว
เราไม่มีวันเบื่อ
คือไม่เคยยอมแพ้
ไม่เคยไม่เคยเราจะฟันเฟื่อไปนี่แหละ
<laughs> นี่ครับสภาพหมายวันนี้ บรรยากาศยามเย็นครับ อืม พระอาทิตย์ก็ใกล้จะลำลี่ลำไร
พวกเราชาวเม็ด เราจะไม่ย่อท้อต่อความ เงียบเหงาเด็ดขาด
กูเปิดเลย
อืม มาแล้วครับ ยีสกตัวแรก โอ้โห
เฮ้ยเล็กกองชัน
เออเล็กว่า สักโลโลก็ว่า
โหลกว่าเฮ้ยแต่
เมื่อกี้หลุดไปตัวงแล้ว
โอเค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 
สุดยอด
สับ
หมดเลย เป็นกูแล้วเนี่ยนะนะ
เออทริปนี้ ประสบความสำเร็จเราเจอตัวแล้ว
ไม่
ไอ้เหี้ยทำได้จะตีหน้าคางกูตาย
ไม่
อะไร
ไปถ่ายกดภาพนิ่งให้หน่อย มันจะเป็นรูปกล้องแถบทางเนี้ย
ก็ตัวไหนเนี่ย
เป็นรูปกล้องอยู่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยเห็นปะ อยู่ป่ะ แท้แท้ไหม อยู่ ตะโกกน้อย
โก้เข้าแล้วเว้ย
ใส่แว่นใส่แว่น แม่นแม่น
ไอ้โก้เข้าไงพอลุ้น
<laughs> ตัวไหนตัวสอง
ตัวต้อง
ของวันนี้
เฮ้ยทั้งหมดแล้วไงแม่กู
จะได้พี่โน่งเมื่อกี้เหี้ยกล้องก็เปิดไม่ทัน ถ้ามันวิ่งออกกลางก็ได้แน่นอน
ได้ถ้ามันออก
อย่างน้อยก็สามสามโลตัวเนี้ย ย่อย
กินแบบกินแบบที่กินของท่านนะตายอย่างนี้เนี่ย
ไซส์ใหญ่เลยแหละ
อืม
ดึง แบบอื้อเลยอะ พอไปละเปิดหน้าลอกไอ้เหี้ยรุดเลย
แต่แค่กินแค่นี้แกยังตื่นเต้นอ่ะ แล้วแกนึกถึงท่านดิท่านได้ด้วยอ่ะ
อืมอืม
ของแท้มั้งไง กำลังน้อยเอ้ยไม่น้อยหรอก ใช้ได้
ตอนเข้าเย็น นะ
เฮ้
มันก็ไม่เสียแรงเปิดมาหาย
เออ
อย่างคุ้ม
เราเปิดใหม่ใหม่
คุ้มอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยหมายเมื่อกี้นั่งข้างเบ็ดจะคุบเบ็ดไม่ได้
มันก็กระโดดไปก่อน
<laughs>
กินนะนะยายนะนะวัดเลย เออ เขาบรรลัยเลยเว้ย นอกลั่นแล้ว มาเขาเย็นเว้ย สวิ่งเลยไอ้ไม้สวิ่งมา แล้วมึงลงมาบ้าง มานี่แล้วขึ้นมานี่แล้วเออยายยายยาย ลงไปเลย
อีโซ
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ช้อนดิ โอ้ ไอ้นี่ก็ยาวมึงจ้ามันมันยาวๆสิ
เดี๋ยวสิเพิ่นห้าหัวสิห้าหัว ห้าหัวต้องให้เข้าหัวทำขึ้นมาก่อนเออ
โอ้ ดำก็ยาว จับแม่งตะคอเลย
ก็ก็ก็มันมาใกล้
เออ
มาอีกตัวครับยี่สกแว้น ติดอะไรเนี่ย ติดคีบ
วัดติดเคป มาตอมเยื่อท่านนะ
นี่ครับยี่สกแว้นหนึ่งตัว ยอด ติดคีบ
เดี๋ยวให้น้องครั้งอีก
ตายแล้ว ไม่ทำงานซะแล้ว
ไป โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ
ไปไอ้ป้าตัวเบลอเลย
เออ
ตัวเบลอเลย เกี่ยวข้างล่าง
เกี่ยวล่าง
เกี่ยวล่างป้า
แล้วว่ายี่ตก
นี่ ยี่สกแว้นยี่สกแว้น มาอีกหนึ่งครับ นี่
โอ้โหเกียร์นี่ไม่ต้อง ฮัลโหล ฮะ อยู่ที่ตกปลาไหม แต่จะกลับแล้วครับนึง
อ้าวเฮียรูปไปแล้วไอ้โก้
ดูแล้ว เออ เออไม่เป็นไรเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้า ไม่ต้องรีบ โอ้ยจัง
คุณ คุณแม่ ไง
อืม
กลัว
โอ้ยจัง
กลัวมึงออกมาซดอีก
ต้องกลางคืนแน่ อืม เดี๋ยวต้องกลางคืนแน่เลย
<laughs> กูไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกไอ้เหี้ยมึงเลิกได้กูไม่พามึงมา กินหรอก
ไอ้โน่นลากมาทีกูตกใจ
ฮะ
ลากมาทีกูตกใจ ตะกั่ว
รักษาก็ติดที่ไพ่เลย
อยู่ไหมพี่น้อง ฮะ
เบาวิ่งเลย
เบาๆสักคน
ไม่อยู่เหรอ มันทำไมดึงขนาดนั้นน่ะนะ
อยู่ตัวเล็ก
โก้โอ้โหดึงกัน
ลงเหลง
เอา ตบท้าย <laughs> สายสวยอยู่
ดูที่ตกกันโน้นอย่างนี้ทั้งนั้น
เออ
เป็นสิบยี่สิบครึ่งวันนึงได้เป็นสิบยี่สิบแล้วอ่ะ
ไกลแล้วเวลา ตะวันใกล้ตกดินแล้ว
มา
ภาพบรรยากาศยามเย็นครับนี่น้ำท่วมทุ่ง
พุ่งลงเลย
ทุ่งลงเล่ง
กระทางโล่งเล่น
อืม
กระทางโล่งเล่น
<laughs> กับหมายแก้มลิงดอนแจงครับนี่ สภาพสวย
เหี้ย